สวัสดีค่ะ มื้อนี้อยู่ไร่อยู่นาจ้า มื้อนี้ก็สิมาหว่านกล้า น้ำเราก็หลายน้ำ อันนี้เราสูบน้ำบาดาลใส่เด้อจ้า บ่แม่นน้ำธรรมชาติ อันนี้สูบน้ำใส่เอง ปีนี้เป็นหยังคือหว่านกล้า ที่พ่อเลาบอกว่าหว่านโลด หญ้ามันหลายคัก บ่มีคนคุมหญ้าให้ อันนี้ก็เป่งน้ำออกจากทางข้างนานะคะ เป่งน้ำออกมา เพราะว่าเพิ่นบอกว่าสิได้คาดได้ง่ายๆ ก็เลยเป่งน้ำออกมา ให้เหลือน้ำน้อยที่สุด ก็เป็นครั้งแรกเลยที่ได้หว่านกล้า ที่ได้ลงมือเฮ็ดด้วยตัวเอง ที่ว่าเฮ็ดนาเนาะ ทุกปีก็หว่านจ้ะ อันนี้ก็ไถคาดนะคะ เอาใช้รถไถเดินตาม คาด คาดให้ดินมันล่มๆ แล้วก็เพื่อว่าสิให้หญ้าเนี่ยกดลงไป แล้วก็ให้เสมอกันที่สุดค่ะ น้ำทางข้างก็จะหลายๆ แหน่นะคะ เพราะว่าตอนที่เพิ่นมาไถให้น่ะ ตรงกลางมันก็สิเป็นนูนๆ งานนาก็บ่ค่อยเสมอกันเนาะ ก็เป็นปีแรกเราก็ลองเฮ็ดเบิ่งค่ะ ว่าสิเป็นแบบใด ถ้าบ่ลองก็บ่รู้จ้ะ ก็ไถรอบแรกเพิ่นก็บอกว่ามัน ตรงกลางมันก็สิเป็นดินแบบแก่นๆ แหน่ว่าซั้น มันก็เลยค่อนข้างที่สิกดหญ้าลงยากแหน่ แต่ว่าลาวก็บอกว่า ก็สิพอไถได้ ก็สิเฮ็ดให้ดีที่สุดเนาะ จั่งใดก็ว่ากัน <laughs> ลองเบิ่งค่ะ อันใดที่ยังบ่เคยก็ลองเบิ่ง ก็คิดเห็นบรรยากาศเก่าๆ ที่พ่อแม่เราเคยเฮ็ดเนาะ สมัยก่อนที่เพิ่นหว่านกล้าแล้วก็ลงไปดำนา ส่วนมากก็จะเป็นดำเนาะ สมัยแต่กี้ เราก็ลองตามรอยเฮ็ดเบิ่งว่าเป็นจั่งใด เพราะว่าหญ้าอยู่นาเราล่ะค่ะ มันหลาย มันเป็นหญ้าพวกหญ้าโนแดงต้นสูง ถ้าเราไปหว่านแล้วงานนาก็บ่ค่อยเสมอกัน มันต้องได้ปรับใหม่ ก็สิหญ้าหลาย ก็สิมีแต่หญ้า มีแต่หญ้า ข้าวบ่เห็นก็สิแหวกเกี่ยวเอาค่ะ ก็ค่อนข้างที่สิเฮ็ดยาก ก็เลยตัดสินใจว่า ปีนี้สิหว่านกล้าดำนานะ ประมาณนั้นที่ได้ตัดสินใจหว่านกล้า ก็ลองเบิ่งค่ะ สู้ๆ สู้ไปด้วยกัน เรียนรู้ไปนำกันนะคะ นี่ อันนี้ก็ที่คาดใกล้ๆ จะเสร็จแล้วค่ะ ก็ถือว่าเฮ็ดได้แหน่อยู่ดอก ถือว่าโอเคอยู่ ครั้งแรกเนาะ ถือว่าเป็นประสบการณ์ เรียนรู้ไปนำกันจ้า ส่วนข้าวเราก็ได้แช่ไว้แล้ว 2 คืน แล้วก็เอาขึ้นมาอีก 2 คืน เพื่อให้ได้แตกฮากได้ดีค่ะ เพิ่นบอกว่าเอาข้าวหนึ่งกระสอบแม่นบ่ แบ่งออกครึ่งกัน แล้วก็ใส่แค่ครึ่งกระสอบ เพื่อว่าที่สิให้ข้าวมันพอง ข้าวพองขึ้น นี่ ฮากก็สิงอกแบบนี้ค่ะ เพราะว่ามันจะได้บ่แน่น คันมันแน่นเกินฮากมันก็สิงอกบ่ดี ก็สิเป็นประมาณนี้ มาซ่อยหว่านให้เนาะ ก็ปีนี้ก็เบิ่งตัวอย่างไปก่อน ว่าเฮ็ดแบบใด ปีหน้าเราสิได้จัดเต็ม นี่ ก็ให้เพิ่นมาหว่านให้ เพราะว่าเจ้าของก็ยังเฮ็ดบ่เป็น แล้วพ่อลาวก็บอกว่าอีกประมาณ 25 มื้อเราก็สิได้ดำนากันเนาะ อันนี้คือหว่านแล้วค่ะ อันนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ อันนี้ได้ 1 อาทิตย์แล้ว ที่เราหว่านกล้าไปเนาะ ก็สิใหญ่ประมาณนี้ พอได้ครบ 25 มื้อที่เราสิดำนา เจอกันค่ะ มาติดตามความคืบหน้านำกันเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ฝากนำเด้อจ้า